พี่ดุลหนอเข้ากระเป๋าแป๊บนึง
มันรอดก้อนหินทราย
โอ้อันนี้แหละที่
ไปลงไป
ไปลงไป
สวยมากเลย ไม่มีคนเดินเลย มีแต่คนยืนดู
ไม่เป็นไรติดแต่คนของเราไม่ได้ติด
สุดยอดเลยไหม เดิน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  เดิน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  มันไม่ได้ไปใส่จะเถื่อเลยมันไหม
800 เมตร
800 เมตร
นี่นะ ลึกเลย
เป็นหูลงไปเนาะ ดูดิ อ๋อมัน
ปลาเหรอคะ
ไม่ใช่ น้ำมันลึก มันลึกเท่าไหร่นี่
ไอ้ นี่18 เมตรนะ
ฮะ
18 เมตร
18 เมตรนะ
ลงไม่ได้เลยนะเนี่ยอันตราย
ลงไปนี่ อ๋อใส่ขนาดเลยตัวนี้
อย่างเช่นตรงเนี้ยเป็นจุดที่ว่าลึกที่สุดนะ
บอกอ๋อ
แต่อุ้ยเราเคยมาเหรอ
โอ้มีน้ำหยดลงตลอดเนาะ
เนี่ย
ฟ้าตัวนั้นเป็นสีฟ้า
เพราะว่าตอนนี้มันจะว่าไอ้วังป่าเชื่อมครับหรือว่าถ้ำปลาเชื่อมนั่นเองครับ
อ๋อ
มันมีปลาเชื่อมเหรอ
เนี่ย ก็ต้องเป็นช่วงฤดูแล้งเหมือนกัน
หมดแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ป่าส่วนหลายอยู่
แล้วสะพานเนี่ยใครเป็นคนมาทำ
คนลาว
คนลาว
ทางรัฐ
ทางรัฐ
ไม่
เอกชนเขาได้สัมปทาน อันนี้ก็เหมือนแบบปีกของเห็ดเลยอะเห็ดที่มันแห้งๆนะพี่ดุลเห็นไหม